3 2
สวัสดีครับนายพลคนทำสวนวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 นะครับ เช้าวันนี้ผมมาปฏิบัติภารกิจที่ สวนทุเรียนบ้านไร่ภานนท์ตำบลลินถิ่นอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เช้าวันนี้เนี่ยก็คือปกติแล้ว ตามพยากรณ์อากาศบอกวันนี้ ฝนจะตกหนักพรุ่งนี้ฝนจะตกหนักแต่เช้านี้ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่นะครับ ฝนยังไม่ตกเท่าไหร่นะฮะแต่มีปลอยปลายมาเล็กๆน้อยๆนะฮะอากาศที่นี่เช้านี้สดชื่นครับ ทุเรียนก็กำลังเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ นะครับใบสังเคราะห์แสงแม้แสงจะไม่มีแต่ก็มีความสดชื่นนะครับ การตัดหญ้าในสวนทุเรียน ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยสมบูรณ์ นะครับเช้าวันนี้เราก็ดำเนินการ ถอนหญ้าที่ สวนทุเรียนแปลงปลูกใหม่ ซึ่งเป็น เราปลูก ถั่วบราซิลไว้ที่โคนต้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันว่าถั่วบราซิลในขณะนี้มันแผ่ไปตามพื้นสวยงามขนาดไหนนะครับ ในส่วนของสนามหญ้า นะครับซึ่งปลูกมาได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับก็ งอกงามอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน นะครับเช้าวันนี้ที่ริมแม่น้ำแควน้อยนะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ได้ปล่อยน้ำมาเป็นจำนวนมากนะครับ น้ำยังขุ่นอยู่เนื่องจากฝนตกนะครับ ในส่วนของเทือกเขาตะนาวศรีที่เราเห็นในวันนี้เมฆหมอกก็ปกคลุมเพียงเล็กน้อยนะครับก็เป็นอีก วันหนึ่งนะครับที่เราเตรียมพร้อม ที่จะรองรับการฝนตก ของพายุที่มาในลูกนี้ นะครับ ก็เชื่อแน่ว่าในวันนี้นะครับ การดำเนินการทั้งหลาย ในสวนทุเรียนบ้านไร่ภานนท์ของเรานะครับคงจะสรรสร้างความสุข ให้กับ บรรดาคนงานที่มาช่วยกันทำงานในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์สวัสดีครับ